ขยับไปที่การเมืองต่างประเทศกันบ้างครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวของสุภาพอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างมิเชลโอบามาที่มาขึ้นเวทีหาเสียงช่วยกับกมลาแฮร์ริสครับ
ค่ะ
มิเชลโอบามาอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐก็ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในการรณรงค์หาเสียงกับกมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีและผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตที่รัฐมิชิแกนซึ่งเป็นรัฐสมรภูมิสำคัญช่วง สิบ วันสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งพร้อมเรียกร้องให้ชาวอเมริกันลงคะแนนเสียงเพื่อปกป้องประเทศเขาบอกว่าปกป้องจากอันตรายของโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีและตัวแทนพรรครีพับลิกันการปราศัยส่วนใหญ่ของอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมุ่งเน้นไปที่การแสดงความเป็นกังวลว่าหากทรัมป์คว้าชัยชนะการ เลือกตั้งเหนือกมลาเนี่ยฝ่ายบริหารของทรัมป์อาจดำเนินนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อสิทธิในการทำแท้งโดยระบุว่าการลงคะแนนเสียงให้กับทรัมป์จะเป็นการลงคะแนนเสียงที่ต่อต้านสุขภาพอนามัยที่ดีของผู้หญิงความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็มีขึ้นในขณะเดียวกับที่ทรัมป์ลุยหาเสียงในรัฐมิชิแกนเช่น เดียวกัน
But we're not just running against Kamala.
โดยอดีตประธานาธิบดีสหรัฐรายนี้ก็ให้คำมั่น
She means nothing, actually.
ที่จะฟื้นความมี ชีวิตชีวาให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ของรัฐ
She's purely a vessel. Democracy
พร้อมกับเปิดเผยว่าได้พบกับ ชุมชนชาวอเมริกันอาหรับ
the town hall the other night with Alice.
ที่อาจพลิกผลการเลือกตั้งได้ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็สนับสนุนให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทำตามสัญชาตญาณในวันลงคะแนนเสียงพร้อมโจมตีโดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นผู้ที่แพ้ทั้งในฐานะผู้สมัครและในฐานะมนุษย์
And I'd like to begin by asking a very simple question.
และระบุว่า อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีที่ให้การสนับสนุนทรัม
Are you better off now than you were four years ago?
ป์นั้น เป็นแรงงาน ผิดกฎหมาย หลังจากเข้าสหรัฐด้วยวีซ่านักเรียนโอ้นอกจากนั้นผลการสำรวจความคิดเห็นระดับประเทศที่จัดทำโดยรอยเตอร์อิปซอสก็ระบุว่าแฮร์ริสเนี่ยขณะนี้เนี่ยมีคะแนนทรัมป์อยู่ที่ประมาณ
Yeah. And this is
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทีนี้มีสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานนะคะว่าระหว่างโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันเขากล่าวระหว่างการปรากฏตัวเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมในรายการพอดแคสต์ของโจโรแกนเขากล่าวว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเขาคือการเลือกคนไม่ดีและไม่ซื่อสัตย์เข้าร่วมคณะบริหารของเขาความเห็นของทรัมป์เนี่ยมีขึ้นหลังจากที่สำนักข่าว The New York Times แล้วก็ The Atlantic เนี่ยเปิดเผยบทสัมภาษณ์ด้วยคำเตือนจากพลเอกจอห์นเคอรีอดีตนายพลนาวิกโยธินผู้ที่เคยทำงานกับทรัมป์ในทำเนียบขาวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพั สิบเก้า พลเอกจอห์นเคอรีซึ่งเป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวที่ร่วมงานกับโดนัลด์ทรัมป์เรียกว่ายาวนานที่สุดในตำแหน่งนี้นะคะ ออกมาบอกว่าอดีตประธานาธิบดีรายนี้เนี่ยเคยพูดถึงหัวหน้าพรรคนาซีเยอรมัน
อืม
อดอล์ฟฮิตเลอร์ในเชิงนิยมชมชอบอ้าวแล้วพลเอกจอห์นเคอรีเนี่ยยังบอกกับ The New York Times โดยมอบคำจำกัดความต่อทรัมป์ว่าเป็นลัทธิฟาสซิสต์ การวิจารณ์ทรัมป์ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกของพลเอกจอห์นเคอรีเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยกล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยพูดถึงทหารที่ตายในการรบว่าเป็นพวกอ่อนหัดและขี้แพ้ ส่วนในพอดแคสต์เนี่ยที่มีความยาวเกือบสามชั่วโมงเนี่ยทรัมป์เขายังเรียกจอห์นโบลตันอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของเขาว่าเป็นคนที่งี่เง่าและเป็นคนบ้างานแต่ก็ชื่นชมว่าจอห์นโบลตันเก่งในบางเรื่องนะคะ
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันสัปดาห์ก่อนสำนักข่าว Wall Street Journal เนี่ยรายงานข่าวที่สั่นสะเทือนไปทั้งสหรัฐว่าอีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแล้วก็เป็นบุคคลหนึ่งในบุคคลสำคัญด้านอวกาศของสหรัฐเจ้าของ SpaceX เนี่ย อ้าวแอบติดต่อกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเป็นประจำด้วย ถ้านับปีเนี่ยตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยได้รับการยืนยันจากทั้งอดีตเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ปัจจุบันหลายคนของสหรัฐยุโรปรัสเซียทีนี้เนื้อหาการคุยก็มีทั้งเรื่องส่วนตัวนะธุรกิจความตึงเครียด ทางภูมิรัฐศาสตร์ทีนี้มีแหล่งข่าวสองคนที่ทราบเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยของมักแล้วก็ปูตินบอกว่าปูตินเนี่ยเคยขอให้มหาเศรษฐีรายนี้หลีกเลี่ยงการเปิดใช้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม Starlink เหนือไต้หวันเพื่อเป็นการเอาใจผู้นำจีนสีจิ้นผิงด้วย มักเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็แคนดิเดตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสี่ จากพรรครีพับลิกัน แล้วก็อาจจะได้มีบทบาทในรัฐบาลของทรัมป์ถ้าเขาชนะนะคะก็เลยมีการคาดการณ์นะคะว่าการพูดคุยระหว่างมัสกับปูตินเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของการที่สหรัฐเนี่ยจะกลับมาพูดคุยกับผู้นำรัสเซียอีกครั้งแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะตอกย้ำความปรารถนาของทรัมป์ในการบรรลุคำสัญญาเกี่ยวกับการยุติสงครามในยูเครนด้วย แต่ว่าในเวลาเดียวกันการพูดคุยดังกล่าวยังทำให้เกิดข้อกังวลด้านความมั่นคงของชาติที่อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากปูตินยังคงมีบทบาทเป็นศัตรูตัวฉกาจของสหรัฐทั้งนี้มักเนี่ยเขาก็ได้ สร้างสายสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ลึกซึ้งกับกองทัพและก็หน่วยข่าวกรองของสหรัฐทำให้เขารู้จักโครงการอวกาศที่อ่อนไหวที่สุดบางส่วนของสหรัฐโดยมีใบรับรองความปลอดภัยที่เขาเข้าถึงข้อมูลลับบางส่วนของกระทรวงกลาโหมและองค์การอวกาศนาซาได้ด้วยนะคะ ข้อมูลที่เกี่ยวกับการพูดคุยระหว่างมัสกับปูตินนั้นดูเหมือนจะเป็นความลับที่ถูกปกปิดไว้อย่างดีในรัฐบาลเลยล่ะ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวหลายคนเนี่ยบอกว่าคือพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้นะ แล้วมัสเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับรายงานนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพูดถึงคำวิจารณ์จากบางฝ่ายที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนสนับสนุนปูตินนั้น คือเขาบอกไร้สาระไง และกล่าวว่าบริษัทของเขานั้นทำอะไรเพื่อบ่อนทำลายรัสเซียมากกว่าที่คิด มีบุคคลหนึ่งที่ทราบถึงการพูดคุยดังกล่าว ว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนื่องจากต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของมหาเศรษฐีรายนี้อย่างมาก เพราะว่า SpaceX นั้นรับผิดชอบงานปล่อยดาวเทียมความมั่นคงแห่งชาติที่สำคัญขึ้นสู่วงจร ขึ้นสู่วงโคจร และเป็นบริษัทที่นาซาพึ่งพาในการขนส่งนักบินอวกาศไปและกลับจากสถานีอวกาศนานาชาติ ด้านดามิทรี เพชคอฟ โฆษกรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าการสื่อสารครั้งนี้ที่รัสเซียมีกับมัสเนี่ยคือการสนทนาทางโทรศัพท์ครั้งหนึ่งที่เขาแล้วก็ปูตินคุยกันถึงอวกาศรวมถึงเทคโนโลยีในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าทั้งปูตินและเจ้าหน้าที่รัฐบาลรัสเซียก็ไม่ได้มีการสนทนากับมัสเป็นประจำตามที่มีรายงานด้วย แล้วต่อมาบิลเนลสันผู้อำนวยการนาซาก็ออกมาเรียกร้องค่ะให้สอบสวนรายงานนี้ของ Wall Street Journal เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่าง SpaceX กับ NASA และกองทัพสหรัฐ คืออาจจะทำให้มัสเนี่ยเข้าถึงข้อมูลที่ละเอียดอ่อนของรัฐบาลและข่าวกรองของสหรัฐได้ คือเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเรื่องนั้นคือคือจริงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าควรมีการสอบสวนเรื่องนี้นะคะ เนลสันเขากล่าวไว้ แล้วเขาก็บอกว่าหากเรื่องที่บอกว่ามีการสนทนาหลายครั้งระหว่างอีลอน มัสก์กับประธานาธิบดีรัสเซียเป็นเรื่องจริง ผมคิดว่านั่นคงจะเป็นสิ่งที่น่าห่วงนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนาซากระทรวงกลาโหมและหน่วยข่าวกรองบางแห่ง จอห์น เคอร์บี้ โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติก็บอกนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมว่าเขาก็เห็นรายงานนี้แล้วแต่ทำเนียบขาวไม่สามารถยืนยันได้ แล้วก็ได้ส่งคำถามไปที่มัสแล้วนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่โผล่ขึ้นมาในช่วงโค้งสุดท้ายกับทีมหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาออกมาโวยว่าถูกจีนเนี่ยแฮ็กเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์แถมยังพาดพิงไปถึงโจไบเดนว่าปล่อยให้ศัตรูต่างชาติกำหนดเป้าหมายมายังทีมหาเสียงได้ยังไงครับ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ของสหรัฐเนี่ยก็รายงานว่าทีมรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อชิงประธานาธิบดีของรีพับลิกันก็แจ้งในสัปดาห์นี้ว่าหมายเลขโทรศัพท์ของทรัมป์และผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีของพรรคอยู่ในหมวดหมู่หมายเลขที่ตกเป็นเป้าการโจมตีทางเครือข่ายโทรศัพท์ สำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า เอฟ บี ไอ พร้อมหน่วยงานรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานออกมายืนยันว่ากำลังมีการสืบสวนเรื่องการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานทางโทรคมนาคมเชิงพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยมีผู้ที่มีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับสาธารณรัฐประชาชนจีนแต่ไม่ได้เอ่ยถึงทีมหาเสียงของทรัมป์ ขณะที่ทีมหาเสียงของทรัมป์ก็ไม่ได้ระบุโดยตรงว่าโทรศัพท์ที่ทรัมป์และเจมส์เดวิสแวนใช้ตกเป็นเป้าหมายหรือไม่ แต่วิจารณ์ประธานาธิบดีโจไบเดนและรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตว่าปล่อยให้ศัตรูต่างชาติกำหนดเป้าหมายทีมหาเสียง ก่อนหน้านี้ทีมหาเสียงของทรัมป์ก็เปิดเผยว่าเคยถูกแฮ็กเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา และก็กล่าวหาอิหร่านว่าอยู่เบื้องหลัง ซึ่งต่อมากระทรวงยุติธรรมก็ได้ตั้งข้อหาสมาชิกกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน สาม คนที่ต้องสงสัยว่าแฮ็กข้อมูลทีมหาเสียงของทรัมป์ ซึ่ง The Wall Street Journal ก็รายงานว่าเดือนที่แล้วเนี่ยการโจมตีทางไซเบอร์ที่เชื่อมโยงกับรัฐบาลจีน แทรกซึมในบริษัทโทรคมนาคมของสหรัฐอย่างน้อย สาม แห่ง และอาจเข้าถึงระบบที่รัฐบาลกลางใช้ในการดักฟังโทรศัพท์ที่ศาลอนุญาตด้วยครับ
อืมนี่ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ